ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้
เออ อืม
หมอลำเดชะน้อยก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวอีกสถานที่แห่งหนึ่ง
อืมจนว่าเขาจนว่าเขาบ่ได้ทำช่องมา
นี่คือสถานที่
อืม
วัดสระกำแพงน้อยนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปก่อนพอดีพากันมาเที่ยววัดสระกำแพงหน่อยก็เลยสิเฮ็ดคลิป
ตรงนี้เป็นที่
ลงไปในรูนั้นแล้ว
นำเลย ถ้าไปเบิ่งโลดคลิปทางนี้เฮ็ดในรูปแบบใดน่ะ
เอ้าเหรอมีงูบ่ โอ้ยงูกินปลาลูก
จ้ะ
เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยจะพาเดินชมเนาะพี่น้องเนาะ พาเที่ยวเชิญพาพี่น้องเดินชม นี่ครับสถานที่ มุมทั้งนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นกะ เป็นสถานที่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยให้เบิ่งนะครับ อันเสือแดงๆบนผู้อื่นเด้อพี่น้องเด้อยูทูบเบอร์ครับมือใหม่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป่องปลายโมสุขุทุกคนค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำสุรินทร์หน่อยคนเดิมค่ะ
เดี๋ยวหมอลำเดชะน้อยจะพาย่างเลาะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่วัด
ไปให้อาหารปลาพี่น้อง เอาฝั่งไหนลูก
ทั้งสอง
เอาสองฝั่งเลยบ่ ปาด นี่ครับให้อาหารปลาครับ โอ้ <coughs> โอ้ยปลาเยอะมาก
ไม่รอเราเลยนะคะ
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
เนี่ยค่ะทุกคนโอ้โห
โอ้
เนี่ยค่ะทุกคน
มีแต่ปลาดุก
โอ้
ดูครับท่านผู้ชม
ปลาหนุ ปลาตะเพียนนะคะทุกคนค่ะ
มีแต่ปลาบิ๊กบิ๊ก
เต็มเลยค่ะทุกคน
อุ้ยแม่ปลาอะไรตัวใหญ่จังน่ะน่ะตัวนั้น
ปลาปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกลูกปลาดุกอุยปลาดุกยักษ์ ทุกคนค่ะดูค่ะดู นะ
คุณม้วนปลาตะเพียนอยู่ข้างนอก
น้องใบเฟิร์นกำลังให้อาหารปลาค่ะทุกคนค่ะปลาเยอะมากนะคะทุกคนค่ะ ด้านนั้นก็จะเป็นอุโบสถกลางน้ำนะคะ
อ่าถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นะคะ
เลิฟๆให้หมอลำเดชาน้อยสมบูรณ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมคร
เดี๋ยว
หมดัแล้ว
บ